โอเค ตั้งแต่กลับมาเป็นยังไงบ้างเดินสายขอบคุณสื่อ แล้วก็พบสปอนเซอร์
ก็รู้สึก ปรับตัวยังไม่ถูกเลยค่ะ ก็ตั้งแต่กลับมาก็ยังปรับเวลานอนเวลากินอะไรเงี้ยยังยังไม่ไม่ได้เลยค่ะ ก็เหนื่อยมากเพลียค่ะ แล้วทีเนี้ย หนูก็ไม่รู้ว่าคนทางประเทศไทยจะรู้จักหนูเยอะขึ้นอะไรเงี้ย ก็ดีใจมากค่ะ ก็ขอขอบคุณทุกคนที่แบบติดตามเชียร์หนูตอนหนูไปแข่งค่ะ
ชีวิตเปลี่ยนไปเยอะไหม หลังจากได้เหรียญ
เปลี่ยนเปลี่ยนเยอะค่ะ ตอนนี้คนรู้จักหนูเยอะขึ้น ก็มีงานเข้ามาแบบติดต่อให้เราไป พูดคุยอะไรเงี้ยแล้วหนูก็รู้สึกจะจะเริ่มกล้าพูดบ้างแล้วนะว่าเมื่อก่อนไม่ค่อยพูด ค่ะ
กล้าพูดกล้าเต้น
กล้าเต้น
มีมีมีงานอะไรบ้างที่ทาบทามแปลกๆเรายังไม่เคยทำ
<laughs> อ่ายังไงคะแบบ
ที่แบบให้ทาบทามให้เราไปทำอะเหมือนเดินแบบหรือว่าถ่ายแบบอะไรอย่างนี้ไหมใช่ไหม
อ๋อ ค่ะก็ยังยังไม่มีค่ะ เดินแบบถ่ายแบบ ก็จะมีเป็นแบบอ่า ย้อมผมบ้างอะไรเงี้ย <laughs> แต่ว่าหนูก็ยังรับไม่ได้เพราะว่าหนูรับรับราชการทำสีผมไม่ได้อะ
อ่า อ่าแต่
ก็ขอโทษด้วยนะคะ
อ่ะมีคนไปเที่ยวว่าเหมือนพระเอกเกาหลี
<laughs> ขอบคุณค่ะ
อ่า
ก็ขอให้แบบ พูดจริง ๆ นะคะ
<laughs> เออโอเคอ่าหลังจากนี้ plan มีคิดไว้ยังว่าหลังจากเดินสายเสร็จเดี๋ยวมีกลับบ้านอะไรด้วยใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ครับแล้วก็ยังไงต่อหลังจากนั้น
ตอนนี้แพลนของหนูบอกชัดเจนไม่ได้ค่ะ ตอนนี้หนูก็อยากกลับบ้านมาก อยากแบบนอนพักแบบ เราเหนื่อยมาแล้วอย่างเงี้ย อยากนอนกอดแม่เล่นกับหมาที่บ้าน รับบรรยากาศสบายๆอะไรเงี้ย
อ่า
แต่กลับไปที่บ้านก็ต้องเตรียมงานแล้วก็น่าจะแบบคนเยอะเตรียมต้อนรับเราอีก
อ่าส่วน
ก็เตรียมพร้อมจะกลับบ้านค่ะ
อ่าส่วนไฟชกยังไม่ยังไม่ได้คุยใช่ไหมว่าจะกลับมาชกอีกเมื่อไหร่
ก็พอมีรายการช่วงปลายเดือนธันวาอยู่ค่ะ
อ่า
น่าจะเป็นชิงแชมป์เอเชีย แต่ว่าหนูอ่ะยังซ้อมต่ออยู่ตลอดอยู่แล้ว
อ่า
ยังไงก็ฝากเชียร์หนูด้วยนะคะ
โอเค
ขอบคุณค่ะ